สวัสดีครับ มาดูคู่มวยนะครับ พร้อมฟอร์มหลังนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ นัดประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับสดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับ เริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดเวลาเดิมนะครับ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ มาดูคู่ที่หนึ่งนะครับ เปิดหัวนะครับของรายการนะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้นะครับ รอบ แปด คนสุดท้ายนัดแรกนะครับ คู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นยอดเพชรแปงกองปราบนะครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นหยกเพชรสอยิ่งเจริญฟาร์มนะครับ คู่นี้พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ คู่ที่สองนะครับ คู่ค้ำของรายการนะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ สิบห้า นะครับ รอบ แปด คนสุดท้ายนัดแรกคู่ที่สอง เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นวันมีโชคผู้หงทองนะครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเพชรหัวไซสาธิตซีดี พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนะครับของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นชาติชายสิทธิ์ปานนท์พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเพชรสำโรงสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์เดิมๆก็เป็นเจ้าโต้งศักดิ์สิทธิ์จ่าต้อยเดิมนะครับตัวเดียวกันพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์คู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นเฟลเทอร์เวทนะครับน้ำหนักไม่เกินรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นรุ่งเพชรเกียรติเจริญชัยเป็นแชมป์นะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเพชรมรกตทีเด็ด เก้าสิบเก้า นะครับมาชิงแชมป์คู่นี้พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์นะครับแต่ว่าเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับฝ่ายแดงรุ่งเพชรเกียรติเจริญชัยนี่เป็นแชมป์อยู่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรมรกตทีเด็ด เก้าสิบเก้า นี่มาชิงแชมป์นะครับต่อยกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์นะครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวนะครับของรายการนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสี เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นยอดเพชรแปงกองปราบพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นหยกเพชรนะครับยิ่งเจริญฟาร์มพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์นะครับ ก็เป็นมวยรอบนะครับปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ สิบห้า นะครับรอบ แปด คนสุดท้ายนะครับนัดแรกคู่ที่หนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับของการแข่งขันนะครับ ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับผมเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้นะครับครั้งที่ สิบห้า รอบ แปด คนสุดท้ายนะครับนัดแรกคู่ที่หนึ่งมาดูแดงก่อนเลยครับ แดงก็เป็นทางด้านยอดเพชรนะครับแปงกองปราบเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงนะครับคล่องแคล่วว่องไวการยืนระยะนะครับท้ายๆมั่นคงแข็งแรงครับ ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนเพชรสมิราเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามมวยลุมพินีชนะคะแนนรถถังจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนขวัญใจนกแก้วรีสอร์ทเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงิน ก็เป็นทางด้านหยกเพชรนะครับยิ่งเจริญฟาร์มนะครับมวยในเครือคนจัดนะครับมวยเครือทีมคนจัดนะครับสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์ นะครับน่าจะดีนะครับดูแล้วหน้าเสือตัวเงินคู่นี้นะครับถ้าไม่มีอะไรนี่น่าจะคู่ขี้สูสีนะครับ น่าจะเบียดสามยกนะมวยคู่นี้ถ้าไม่มีอะไรนะครับ เป็นมวยประเภทนะครับทรหดจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่านะครับศอกรุนแรงมีฮึดมีสู้นะครับตะบลอดวงในไล่แขนนะครับปั้มตีสู้นะครับ บูดุดันนะครับแต่ว่าแหม จังหวะหลักเหลี่ยมนะครับ จังหวะหลักเหลี่ยมเข่าในนี่ดูว่าเป็นรองนะครับการยืนระยะนี่ก็ไม่เท่าไรนะครับผมสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนขวัญใจนกแก้วรีสอร์ทเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนเพชรไพลินสิทธินายกทวีปตะพงเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนขวัญใจนกแก้วรีสอร์ทเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สองนะครับของการแข่งขันนะครับถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นวันมีโชคผู้หงทองพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเพชรหัวไซสาธิตเซียดีคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ เป็นมวยรอบนะครับปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สิบห้ารอบแปดคนสุดท้ายนัดแรก คู่ที่สองนะครับ มาดูมวยคู่ที่สองนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำนะครับของรายการนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สิบห้ารอบแปดคนสุดท้ายนัดแรกคู่ที่สองมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นวันมีโชคผู้หงทองนะครับเป็นมวยเครือทีมผู้จัด นะครับเป็นมวยจังหวะนะครับฝีมือเตะต่อยหมัดแทงเข่านะครับแม่นยำรุนแรงฉลาดเก๋าเกมนะครับหลักเหลี่ยมเชิงชกนี่ฉลาดฝีมือดีนะครับวงในไล่แขนปั้มตีสู้ยันห้ายกนะครับสามฟอร์มหลังสดใสซาบซ่าครับชนะคะแนนเพชรเจ็ดสีสอเทียนโพเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนเพชรหัวไซสาธิตซีดีเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายชนะคะแนนสิบทิศสอสุระเดชเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงิน ก็เป็นทางด้านเพชรหัวไซสาธิตซีดีนะครับเคยนะครับแหมแพ้คะแนนมาหนึ่งครั้งแบบไม่น่าแพ้นะครับรอบแรกนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือเตะต่อยหนักแรงนะครับแทงเข่าปั้มตีรุนแรง มีฮึดมีสู้นะครับตะบลอดหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับบูบูสู้ยันห้ายกครับ เคยแพ้คะแนนมาโอ้โหแบบเบียดเลยนะครับแบบดูว่าไม่น่าแพ้ด้วยนะครับไฟนั้นนะครับไฟนี้มาเจอกันแหมในรอบแปดคนสุดท้ายนัดแรกน่าจะสนุกคู่ขี้สูสีครับสามฟอร์มหลังแพ้คะแนนวันมีโชคผู้หงทองวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสี ครั้งสุดท้ายครับแม่ พลิกชนะคะแนนสิบทิศสอสุระเดชเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นชาติชายสิทธิ์ปานนท์หรือว่าเจ้าชาติชายเกียรติยงยุทธเดิมนะครับตัวเดียวกันพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นเพชรสำโรงสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ นะครับเดิมๆก็เป็นเจ้าโต้งศักดิ์สิทธิ์จ่าต้อย คู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเป็นคู่ที่สามรองคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสด มาดูทางด้านฝ่ายแดงเลยนะครับแดงนี่ก็เป็นทางด้านเจ้าชาติชายสิทธิ์ปานนท์เดิมๆก็เป็นเจ้าชาติชายเกียรติยงยุทธนะครับตัวเดียวกันเป็นมวยโอ้โหประเภทจังหวะฝีมือเก๋าเกม เตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกรุนแรงนะครับมีฮึดมีสู้นะครับตลอด อยู่ที่สภาพร่างกายนะครับว่าสภาพร่างกายนี่จะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับวันชก สามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนดาวไฟสิทธิ์จากกุ้งเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่เวทีมวยอตกสามนะครับจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีแพ้คะแนนดาวตรังศักดิ์นิรันดร์รัตน์เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนชายเล็กควายทองยิมเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านนะครับเพชรสำโรงสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับเดิมๆก็เป็นเจ้าโต้งศักดิ์สิทธิ์จ่าต้อยนะครับตัวเดียวกัน เป็นมวยประเภทนะครับแข็งแกร่งนะครับเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรง วงในไล่แขนนะครับปั้มตีบูสู้นะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับแต่ว่า ประเภทนะครับอาวุธมวยเนี่ยครับฝีมือมวยเนี่ยเป็นรองทางด้านคู่ชกแน่นอนนะครับ อาชีพถนัดถนัดหลักๆนี่ก็ประเภทเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับมีฮึดมีสู้ตลอดนะครับแต่ว่านะครับความเชื่อถือไม่ค่อยดีนะครับต้องดูตั๋วดูเสื่อนะครับวันต่อยอีกทีนะครับผมแล้วก็หายไปนานนะครับพอสมควร ฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนเพชรมงคล สิทธิ์นาฏอนันต์เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดกำแพงเพชรชนะเทเดเกิลน็อกเอาท์ยกที่สี่เดชพิทักษ์วินดีฟาร์มเมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้ ห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดพิษณุโลก ครั้งสุดท้ายไปชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ สี่ มงคลเพชรศิษย์สารวัตรก่อเกียรติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จังหวัดยะโสธรครับ มาถึงมวยคู่ที่สี่นะครับ ซึ่งจะแข่งขันกันนะครับ เป็นคู่ที่สี่ คู่เอกนำรายการนะครับ ศึกมวยไทยเจ็ดสี เป็นการป้องกันแชมป์นะครับ รุ่นเฟลเทอร์เวทนะครับ น้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับ ของสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ก็เป็นรุ่งเพชรเกียรติเจริญชัย เดิมๆก็เป็นเจ้ารุ่งเพชรวอรุ่งนิรันดร์นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ เป็นแชมป์อยู่นะครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก็เป็นเพชรมรกตทีเด็ด เก้าสิบเก้า นะครับ มาชิงแชมป์ คู่นี้นะครับ น้ำหนักที่ทำการแข่งขันกันนะครับ จะต่อยกันที่นะครับ เวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์นะครับ แต่ว่าเป็นการนะครับป้องกันแชมป์นะครับ รุ่นเฟลเทอร์เวทนะครับ น้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ ของสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ซึ่งทางด้านฝ่ายแดงนะครับ รุ่งเพชรเกียรติเจริญชัยเป็นแชมป์อยู่นะครับ ฝ่ายน้ำเงินเพชรมรกตทีเด็ด เก้าสิบเก้า มาชิงแชมป์ครับ ก็จะต่อยกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ เป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ คู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนะครับ นำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นเฟลเทอร์เวทนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับ มาดูแดงก่อนเลยครับ แดงก็เป็นทางด้านเจ้ารุ่งเพชรเกียรติเจริญชัยนะครับ เดิมๆก็เป็นเจ้ารุ่งเพชรวอรุ่งนิรันดร์ตัวเดียวกันนะครับ เป็นแชมป์อยู่นะครับ วันนี้ป้องกันแชมป์ครับ เป็นมวยนะครับ ประเภททรหดเตะต่อยหมัดแทงเข่าวงในปั้มตีรุนแรงนะครับ มีฮึดมีสู้นะครับ หัวจิตหัวใจบู๊สู้ยันห้ายกครับ อยู่ที่สภาพร่างกายครับ ว่าจะมาดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันต่อย สามฟอร์มหลังครับ มีแพ้คะแนนฝนหลวงสิทธิ์บุญมีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามมวยราชดำเนิน แพ้คะแนน เก้า แต้มลูกพระบาทเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนิน ครั้งสุดท้ายนะครับ ชนะคะแนนเด่นเชียงขวัญแหลมทองการแพทย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก็เป็นทางด้านเพชรมรกตทีเด็ด เก้าสิบเก้า นะครับ มาชิงแชมป์นะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือเชิงชกฉลาด เตะต่อยนะครับ หนักแรง มีศอกสลับนะครับ วงในมีไล่แขนปั้มตีสู้ นะครับ บูดุดัน นะครับ แต่ว่าไม่ชอบเข่าในเท่าไหร่นะครับ สามฟอร์มหลังมีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามขุมทรัพย์สุวิทย์ยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนฝนหลวงสิทธิ์บุญมีเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนิน ครั้งสุดท้ายนะครับ ไปชนะคะแนนยุทธการทอเทพสุทินเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สนามมวยลุมพินีครับ